ตอนนี้เราก็อยู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ มาตกปลาบังเอิญว่ามาเจอหมา มาเจอหมาตั้งสามตัวแน่ หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าเราก็จะเอาข้าวให้มันกินด้วย เรามีข้าว เราจะแบ่งข้าวที่เรากินนี่เนี่ย ใช่ไหมให้หมาด้วย ตอนนี้เราก็ ขยำดีมีปลาทูอยู่ มีปลาทูอยู่ จะขยำข้าว ข้าว ขยำข้าวปลาทู ให้หมา โอ้มีมาตั้งสี่ตัวแน่ แล้วจะพอกันกินไหมเนี่ย จะพอกันกินหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราก็จะแบ่งให้ เราก็ต้องไปหาถุงก่อน หาถุงมาแบ่งแบ่งให้ ห้ามกัดกันนะ รู้ไหม กัดกันแน่เลย เราก็จะแบ่งให้ตรงนี้มั่ง อ่ะ ดูดูนี่ แน่แน่แน่กินกินด้วยกันดูกินด้วยกันกินด้วยกัน กินด้วยกันนะลูก อ่ะ ให้ตัวนี้มั่ง อ่ะกินด้วยกันนะ มีน้อยกินน้อยแน่แน่แน่จะกัดทำไมฮะ ฮะ อย่ากัดกันสิลูกฮะ มีน้อยกินน้อย หมดแล้วนะ มีแค่นี้นะลูกนะ เดี๋ยว ไปหาดูซื้อข้าวมาให้ ใหม่นะ สงสาร หมามันก็หิวเหมือนคนนี่แหละ เราก็มีข้าวแค่นี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปหาดูข้าวมาให้ใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ